สวัสดีครับ ผมเจนะครับ และนี่คือ CHECK นี่ครับเราก็มามุมแปลกตากันนิดหนึ่งนะเพราะว่าสิ่งที่เราจะรีวิวในวันนี้นะครับของมันค่อนข้างที่จะเกี่ยวกับพื้นนะครับผมคือเนื่องมาจากว่าบ้านนี้นะครับ เวลาคนแบบว่าไปทำงานกันหมดเนี่ย จะไม่มีใครดูแลบ้านเลยนะครับ แล้วก็จะกว่าจะดูกว่าจะกวาดบ้านกว่าจะอะไรเงี้ยมันก็คือเสาร์อาทิตย์อะไปทำงานแต่เช้ากลับมามันก็เย็นแล้วมันก็มืดแล้วนะเราก็ขึ้นห้องไม่ได้กวาดบ้านนะกว่าจะกวาดเสร็จก็วันอาทิตย์วันเสาร์วันอาทิตย์อะไรเงี้ยซึ่งมันมีฝุ่นไงผมก็เลยไปสั่งเจ้านี่มาครับ หุ่นยนต์ดูดฝุ่น อัตโนมัติ ก็ที่จริงก็ไม่อัตโนมัติหรอกนะแต่ ก็ดีกว่ากวาดเองครับคือเจ้าหุ่นยนต์ตัวนี้นะครับบอกเลยว่าช่องผมเนี่ยเราคอนเซปต์เดิมอยู่แล้วคือเราไม่เน้นของแพง นี่ครับเจ้าตัวนี้เลยมีราคาแค่400 กว่าบาทเกือบ500เท่านั้นเองนะครับรวมค่าส่ง เราก็จะมาดูประสิทธิภาพมันนะว่าเอ๊ะ ไอตัวที่ไม่ถึงพันเนี่ยไม่ถึง พันไม่ถึงหมื่นเนี่ยมันจะใช้ได้ไหมนะ บัลลุ่มตอนแรกผมคิดว่ามันจะเครื่องแบบประมาณเนี้ย เหมือนเท่ากระทงอ่ะ เท่าอ๋อนี่สายชาร์จเท่ากระทงอ่ะแต่นี่แบบ กระทงเท่ากระทงใหญ่เลยนี่แล้วก็ดูในกล่องว่าเขามีอะไรมาให้นะมีโฟม มีสายชาร์จ แล้วก็เครื่องมือแมนนวลต่างๆ โอเคก่อนที่เราจะไปดูตัว หุ่นยนต์ดูดฝุ่นนะเครื่องดูดฝุ่นแล้วเลือกเครื่องดูดฝุ่นแล้วกันนะครับ เรามาดูของแถมกันว่าเขาแถมอะไรมาบ้างนะ มีผ้านะครับเป็นผ้า นี่ครับในมันจะมีแมนนวลบอกนะใน แมนนวลนะครับก็จะบอกว่าทำอะไรบ้างนะครับ ในถุงแมนนวลนะครับก็จะมี ตัวเหมือนเป็นตัวไม้กวาดไว้ปัดอ่ะมันจะติดอยู่ข้างล่างนะแต่เราต้องไปใส่อีกทีนะฮะนี่แล้วก็เทปแปะเป็นเหมือนตีนตุ๊กแก เป็นเหมือนตีนตุ๊กแกนะฮะ เพื่อเอามาแปะกับไอ้นี่ ผ้านี่ ชึบ ชึบแล้วก็แปะไว้ใต้เครื่องครับเพื่อที่เหมือนว่ามันจะเช็ดไปในตัว แล้วก็สายชาร์จฮะไม่มีอะไรมากโอเคเราลองมาดูที่ตัว หุ่นยนต์ดูดฝุ่นกันเลยว่าเป็นยังไงเปิดฝาออกก็จะเป็น กล่องทิ้งนะฮะเป็นกล่องฝุ่นกล่องที่เขาใส่ฝุ่นอ่ะเหมือนฝุ่นมันจะดูดมาแล้วมันจะเก็บในนี้ใช่ไหม มันจะเป็นรูเห็นปะ มันจะเป็นรูฝุ่นเข้าทางนี้แล้วก็ออกนี่มีตัวกรองอีกชั้นด้วยนะครับ นี่ ค่อนข้างโอเคนะแต่เราต้องไปดูตอนใช้งานนะว่า จะใช้ได้ดีหรือเปล่านะแต่ตอนนี้ขอประกอบให้มันเสร็จก่อนแล้วกัน โอเคครับ ตอนนี้ หุ่นยนต์ของเราก็พร้อมใช้งานแล้วนะ แต่ที่จริงมันมีนี่ด้วย มันมี แอปพลิเคชันสำหรับ เชื่อมต่อกับหุ่นยนต์เนี่ย คือเหมือนว่าอาจจะเป็นระบบฟังการนะผมไม่แน่ใจนะ แต่ว่า คือรู้ว่าผมอะไอ้กล้องที่ถ่ายอยู่ก็คือกล้องมือถือ ผมไม่สามารถใช้แอปให้ทุกคนดูได้จริง แต่ว่าเดี๋ยวหลังจากเลิกถ่ายเนี่ยจะมาลองใช้แล้วก็จะมาอัดคลิปอีกทีว่าเป็นยังไงนะครับ ไปแล้ว ไปแล้ว ไปไหนแล้วน่ะ นั่นน่ะนั่นน่ะ ว่ามันแสดงว่ารู้นะ มันไม่ คือเนี่ยพอมันชนปุ๊บ มันจะหันไปทางอื่นเลยนะ แต่ว่ามันจับได้ว่ามันมีอะไรอยู่ข้างหน้า เดี๋ยวเราลองไปดูกันดีกว่าว่า มันจะไปไหน มาแล้ว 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 นี่มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว เดี๋ยวเราจะหาอะไรที่แบบว่า เฮ้ยดูเมื่อกี้เห็นปะมันจะมีขยะอยู่อะแล้วมันไปเลยเอา เดี๋ยวดูไปหน้าประตูไปหน้าประตู ก็น่ารักดีนะ เหมือนเต่าตัวเดิน เต่าหรือแบบแมงดาหรือตัวอะไรสักอย่างเดินอยู่ในบ้านเรา ก็ถือว่าโอเคนะ เดี๋ยวผมลองหาชิ้นใหญ่ๆให้เห็นชัดๆดีกว่าว่า จะไปได้ยังไงนะ เดินเข้าไออ่านได้เดินเข้ามุมอย่างเดียวเลยเฮ้ยเศษบินเนี่ยให้มันดูด อ้าว นี่เหรอ อู้งานนะเราอ่ะนี่มาแล้วมาแล้ว จึ๊บจึ๊บจึ๊บมับเรียบร้อยเอามึงดีดออก นี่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  ปึ๊บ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 อ่ะก็โอเคนะ เนี่ยไม่มีเลยนะไม่มีรอยเศษกระดาษแล้วมันดูดเข้าไปหมดแล้วนะฮะ ดีดีดี ก็ถือว่าตัว400ก็ใช้ได้นะ เดี๋ยวรอให้เจ้านี่นะครับทำความสะอาดบ้านสักแป๊บหนึ่งก่อนแล้วเราค่อยมาดู ผลลัพธ์ว่ามันดูดอะไรเข้าไปในตัวบ้างนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาลองพลิกข้างหลังดู ว่าพื้นเนี่ย ว่า ท้องของน้องเป็นยังไงบ้างนะครับโอ้โหแต่ดูจากสภาพตรงนี้แล้วคือแบบเยอะมากเลยนะ ดูดิ เนี่ยที่แบบมันแบบยาวไปแล้วมันเข้าไปหมดเลยนะเนี่ยนี่คือรูดูดของมัน ตรงนี้ฝุ่นเต็มเลยนะฮะ ตรงลิ้นมันเนี่ยตรงลิ้นมันนี่ฝุ่นเต็มเลยนะคือบางอย่างที่มันดูดไม่ได้มันก็คือจะคาอยู่แถวๆนี้นะมันจะดูดไม่เข้าจริงๆอ่ะ แต่ถือว่าทำได้ขนาดนี้ก็ไม่เลวนะ โอเค ทีนี้เรามาดูใต้ท้องเสร็จแล้วใช่ไหม เดี๋ยวเราจะไปดูว่า ข้างในท้องเนี่ยมีอะไรบ้าง แกะมาละ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันในตัวกล่อง โอ้โหมาโจย นี่คือดูดไม่ถึงสองไม่ดูดไม่ถึงชั่วโมงเลยเนี่ย โอ้แน่นเอียดอะ ดูดีแบบเต็มไปหมดเลยอะ โอ้โหมีจิ้งจกตายด้วย ถือว่าโอเคนะแบบโอ้โหนี่ดูดแป๊บเดียวนะได้ขนาดนี้ถือว่าโอเคนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปสรุปผลนี้เดี๋ยว โอเคครับ ตอนนี้เราก็ จะมาสรุปผลนะว่าซื้อเจ้านี่มาเนี่ยมันคุ้มไหมนะครับ ผมบอกเลยว่าคุ้มนะ ราคาประมาณ 400 ซึ่งมันมีรุ่นที่มันถูกกว่านี้ด้วยนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็ต้องไปรู้ตัวเองว่าไอ้รุ่นที่ถูกกว่าเนี่ยมันจะใช้งานถ้าได้เท่านี้หรือเปล่านะ ผม แต่คือรุ่นนี้มันดีตรงที่ว่า เอ้ย มันไม่ได้แบบว่าถูไปดื้อๆ มันแบบไม่ได้ถูไปโง่ๆนะ พอมันเจอแบบว่า สมมติมันชนอะไรสักอย่างเนี่ย มันก็จะเปลี่ยนทิศทันทีเลย นะ มันไม่ใช่แบบชนชนชนแบบฝืนจะเข้าอยู่อย่างนั้นนะเว้ย มันแบบหาทางหลีกหนีของมันได้ล่ะ แล้วก็เท่าที่สังเกตในการที่ว่า เอ้ยเราลองปล่อยแบบเศษกระดาษปล่อยฝุ่นปล่อยอะไรเงี้ยลงไปใช่ไหม มันรู้สึกว่าเฮ้ยมันเก็บหมดนะ มันไม่เหลืออะไรมันเก็บหมดนะฮะ แต่อาจจะมีบางชิ้นที่มันดีดที่แบบไอ้แปรงตรงเนี้ยไอ้แปรงตรงหมุนๆมันเผลอแบบดีดออกบ้างนะ ก็ให้อภัยแล้วกันนะครับ แต่เทียบกับราคา 400 ที่ได้แล้วเนี่ยรู้สึกว่ามันคุ้มค่าที่จะซื้อมานะครับ แต่ว่าเสียงมันอาจจะดังไปนิดนึงนะ แต่คือว่าก็ไม่ได้น่ารำคาญ มันก็ดังแบบ เฉยๆแบบไม่ได้น่ารำคาญแบบดังแบบเวลามันถ่ายมันก็ดัง แต่ไม่ได้ดังมาก คลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วครับ แล้วก็ขอลาไว้แต่เพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ see you
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกด
ส่วนผมใหม่ ก็หลังจากที่ เรานะฮะได้ลองเชื่อมต่อแอปนะครับ กับตัวหุ่นยนต์ดูดฝุ่นนะฮะ ซึ่งบอกเลยว่า ใช้ไม่ได้ มันใช้ไม่ได้อะไม่รู้เป็นไรนะ แต่คือมันเป็นภาษาจีนทั้งหมดอะผมก็เลยไม่รู้ว่ามัน ไม่รู้ว่าใช้ยังไง แล้วก็ลองกดไปแล้วก็ไม่ได้ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยนะฮะ ก็สรุปว่าแอปใช้ไม่ได้นะ แต่ ตัวมันก็ทำงานได้ดีอยู่แล้วนะครับ ออกจะบื้อๆนิดนึงนะฮะ แต่ก็ไม่เป็นไรให้อภัย ราคาถูกมาบอกแค่นี้แหละ บ๊ายบาย
<coughs> ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ